กองทัพรถเทิร์นมาดูคันนี้ ลูกค้าถามหากันเยอะมาก มีแบบตามสภาพราคาถูกๆไหม ซื้อใช้ก็ดี ซื้อขายก็มีกำไร ที่นี่มากันแล้ว เอ็ม จี มาดูคันนี้กันหน่อยนี่ ตัวนี้ตัวท็อปเลย ราคาก็ไม่แรง รถคันนี้เทิร์นมานะครับ คันนี้สภาพสวยๆ สีไม่ต้องทำ น้ำไม่ต้องอาบ ดูสภาพใหม่ๆ ดูภายในกันนิดนึง รถคันนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบ เลยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เทิร์นมาตัวท็อปสุดเลยเลขไมล์นิดเดียว สภาพของเขาดีมากๆ แต่ที่ AB เนี่ยขายแบบไม่เอากำไรกันเลย เอาแบบให้ผู้ใช้เนี่ยเอากันให้เต็มที่เลย เอาให้มีราคา เอาให้ได้กำไรกันเลย คันนี้เนี่ยราคาตลาดขายกันอยู่ สี่แสนกว่าบาท ที่ AB Premium Motor วันนี้เป็นรถเทิร์นนะ เป็นรถเทิร์นคันนี้ขายไปเลย มาดูนี่โลโก้ของเขานี่ แซด เอส ไอ Smart โอ้โห เปิดท้ายยังไงกันนี่ โอ้โห เปิดเหมือนเบนซ์เลยนี่ โอ้โห ดูรุ่นนี้ใส่ของก็ได้เยอะแหม